ครับก็สวัสดีครับวันนี้กับอู Chao Service นาตาวีนะครับนะวันนี้ก็มี Mighty X นะครับนะคันนี้สตาร์ทติดยาก ซ่อมปั๊ม โซล่า เลยก็น้ำรั่ว คันนี้มีปัญหาปะเก็นกวาดสูบด้วยครับคันนี้ นะครับปะเก็นกวาดสูบแลบเข้ามากันนะครับนะ คันนี้ก็รอยคนทำมาแล้วนะครับนะ คันนี้ก็ใช้คันนี้ไล่ยางครับคันนี้มีสายพานชุดลูกลงด้วยกันครับเราเปลี่ยนไม่เบรกคันนี้ ครับ หลักๆก็คือ นี่ครับปะเก็นกวาดสูบ นะครับนะคันนี้ก็ใช้ปะเก็นไขว้มานะครับนะคันนี้ ก็ใส่ปะเก็นไขว้มา เดี๋ยวมาดูนะครับนะ นี่เลยใช้ปะเก็นไขว้มาเลยอันนี้ปะเก็นลีนไฟเลยนะครับนะ